ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ SEGOTEP ที่งาน Computex ประเทศไต้หวันครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ SEGOTEP มีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะตามมาเลยครับ นี่คือเคสเล็กๆ สไตล์ ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นแบบตู้ปลาแบบนี้หลายคนเห็นแล้ว ตัวนี้ขายดีมาก เอาจริงๆ ขายดีจนผมไม่ไม่มีโอกาสได้จับ product review เลยอะนะฮะเห็นแต่รูปนะฮะตอนนี้ได้สัมผัสตัวจริงแล้ว สวยจริง สวยจริงแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วนี่เป็นเคสรุ่นอื่นๆนะครับที่ก็มีวางจำหน่ายแล้วบางรุ่นโดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะทาง DEVAS IPASON ก็เอาเข้ามาจำหน่ายแล้วเป็นตัวแก๊ง สามหกศูนย์ อาร์ จี บี ครับก็จะมีไฟ อาร์ จี บี แบบนี้นะ สามหกศูนย์ แน่นอนว่ารองรับชุดน้ำปิด สาม ตอนครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ เอ็ม หกศูนย์เจ็ด ครับตัวนี้ยังไม่เคยเห็นนะ แล้วก็จะมีสีเป็นสไตล์พาสเทลแบบนี้ด้วยนะครับตัวนี้คือแก๊ง ทูนะครับแก๊งทู เออเฮ้ยหน้ากากก็สวยดีนะ นะครับ อ่ะเราขยับไปที่ฝั่งนู้นกับเคสอีกหนึ่งชุดครับก็จะมีหลายรุ่นเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ไม่ใช่เป็นเคสสำเร็จมาแบบนี้นะเขาก็จะมีการทำลายลงไปเป็นลายการ์ตูนได้นะครับส่วนรุ่นของเคสเนี่ยคือ Memphis S คิดว่าน่าจะเป็นไซส์เล็กๆนะส่วนตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับ เค แอล Aeolus อ่าตัวนี้ Temper Glass สามารถเปิดปิดได้ด้านหน้านะครับ ฝาด้านข้างก็เป็น Temper Glass เหมือนกันอันนี้เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆของเขานะครับที่เปิดระบายอากาศด้านหน้าพร้อมพัดลมมีไฟเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ หกศูนย์หกศูนย์เจ็ด นี่มันเป็นรหัสห้องหรือว่าเป็นชื่อรุ่นเนี่ยขยับมาครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นอ่าตัวนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นนะ อ่ะเฮ้ยอันนี้สวย Lumi ทู นะครับ เป็นเคสสไตล์ตู้ปลาเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างใหญ่กว่าเมื่อสักครู่พอสมควรเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูสินค้าเกี่ยวกับชุดน้ำปิดตรงนี้ครับนี่คือชุดน้ำปิดรุ่นใหม่เขาประกอบให้ดูนะครับมีจอชื่อแบรนด์ของเขาคือคุณหลวนนะอ่านยากพอสมควรคือมันเป็นภาษาจีนนะครับ แบรนด์นี้อยู่ภายใต้ SEGOTEP อารมณ์คล้ายๆว่า ASUS มี อาร์ โอ จี Gigabyte มี Aorus ประมาณนั้นนะครับตัวนี้มีจอครับแล้วก็ชุดน้ำปิดก็จะเป็นแบบสามตอนนะฮะชื่อรุ่นคือ เค แอล ทู สามหกศูนย์ เอ ไอ โอ นะครับและเรามาดูที่ซอฟต์แวร์อันนี้คือซอฟต์แวร์ของเขา นี่ ซอฟต์แวร์สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นการแสดงผลอุณหภูมิ voltage หรือว่าการใช้พลังงานได้ทั้งหมดเลยนะฮะปรับให้วนลูปก็ได้นะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยว่าคุณอยากจะใช้งานแบบไหนหรือว่าแสดงอะไรที่จอมอนิเตอร์ของคุณนะครับก็สามารถแสดงเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้คุณจะเอาโลโก้คุณก็ได้หรือว่าเป็นรูปของคุณมาใช้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเข้าไทยเราอาจจะได้สัมผัสได้ลองจับกันดูนะ อืมก็อันนี้จะเป็นรุ่นอื่นๆของทาง SEGOTEP ที่มีนะครับก็มีหลากหลายรุ่นเลยนะหลายๆรุ่นเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับอันนี้อันนี้ดูแปลกๆหน่อยฮะ สวิตช์มันถอดออกมาได้ นี่ครับ คือเหมือนอารมณ์ว่าใครเลี้ยงแมว แล้วแมวชอบไปกดปุ่มปิดสวิตช์นะฮะคุณถอดมันออกเลย แมวไม่มีทางกดปุ่มนี้ได้ มาดูครับตรงใกล้ๆตรงนี้ มันจะเป็นแบบหน้าสัมผัสแบบนี้ครับ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็กดเปิดปิดก็แล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดเครื่องอยู่แล้วแบบเฮ้ยแมวมันชอบเดินมา <laughs> เออ อันนี้ก็เก๋ดีครับ มาครับ เราเดินมาเรื่อยๆฝั่งนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคสทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ตรงนี้สวยมากนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็น มันเป็นหน้ากากแบบนี้พร้อมกับพัดลม พัดลมนี้เป็นรุ่นใหม่นะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าพัดลมมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ มีอยู่ สาม รุ่นนะที่เขาเปิดตัว นี่คือเคส รุ่นนี้คือ Lux S และก็ Lux สามหกศูนย์ อันนี้สวย สวยเลยนะครับ ขยับมาที่ชุดลมนะครับ ชุดลมก็มีตั้งแต่ สี่ heat pipe ห้า heat pipe และ หก heat pipe นะครับ จะเป็นแบบสีขาวหรือว่าเป็นแบบทองแดงแบบนี้ก็มีนะครับ โดย สี่ heat pipe เนี่ย ข้อดีของมันคือใครที่กลัวว่าแรมจะชนจะติดแรม พื้นที่บอร์ดสล็อตแรมกับ ซี พี ยู มันแคบ ตัวนี้ครับ มันมีการเอียงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ขยับตัว heat sink เข้าไปทำให้แน่นอนว่าพื้นที่เห็นไหม ไม่มีโอกาสติดแรมเลยคือไม่ต้องกลัวว่า sink แรมสูงจะชนนะครับอ่าก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไล่รุ่นไปแหละ heat pipe ห้า เส้น และ heat pipe หก เส้น ส่วนตรงนี้ครับก็เขาจะแสดงชุดน้ำปิด สาม ตอน สอง ตอน แล้วก็พัดลมนะครับ ซึ่งตัวพัดลมเนี่ยจะมีรุ่นใหม่อยู่ สาม รุ่นด้วยกันตรงนี้นะครับ นี่รุ่นที่ หนึ่ง รุ่นที่ สอง รุ่นที่ สาม ผมเรียกอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่ามันเพิ่งเรียกว่าเอามาโชว์ในงานนี้เลย สเปคก็ยังไม่ทราบนะครับ เรื่องของรุ่นเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบนะฮะ ก็รอดูในอนาคตอีกที แต่ทีนี้เรามาดูกันครับ เอาทางซ้ายก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบไม่มีไฟตรงแกนกลาง แต่ว่าไฟจะอยู่ที่ขอบและสันตรงนี้ฮะอ่าแน่นอนว่าน่าจะรองรับ เอ อาร์ จี บี อยู่แล้วนะ เป็นใบทึบแล้วก็ใบหนาพอสมควรเลยอะเออแล้วก็แกนกลางจะไม่ได้มีไฟอะไร ซึ่งแตกต่างจากรุ่นนี้ เราจะทำเขาพังไหมไม่มั้ง <laughs> นี่แตกต่างจากรุ่นนี้จะมีไฟตรงแกนกลางเห็นไหมแล้วใบพัดก็จะเป็นใบใสนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเส้นๆตรงเนี้ยอืมน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรียกว่าเทคโนโลยีการระบายความร้อนของเขาแหละ แต่ขอบก็จะเหมือนกันนะครับ ขอบเหมือนกันเลยทั้งบนและล่างนะฮะ นี่เหมือนกันนะฮะ ต่างกันที่ใบพัดแล้วก็แกนกลาง ส่วนสเปคยังไม่รู้ มารุ่นสุดท้ายนี้ โอ้โห วิบวับมาก ลายก็จะแตกต่าง และตรงกลางเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างอีกส่วนหนึ่งคือ ใบมันสั้น สังเกตครับ ขอบมันจะหนากว่ารุ่นนี้เห็นปะขอบมันหนากว่าใบมันสั้นกว่า เป็นใบใสครับ แล้วก็มีไฟตรงแกนกลาง และขอบเหมือนกันนะครับ ส่วนขอบเนี่ยต้องดูด้านข้างสันขอบฝั่งนี้นะครับ มันก็จะมีลายเหมือนแกนกลางเลย นี่ โดยพัดลม สาม รุ่นอย่างที่บอกไปยังไม่ทราบรุ่นยังไม่ทราบสเปค คอยติดตามกันครับ อีกหนึ่งโซนกับ Power Supply จาก SEGOTEP ครับ ก็ต้องบอกว่าเราเคยเห็นแล้วแหละ จี เอ็ม หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สีขาวสีดำแต่ตัวนี้ฮะมี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ T นะครับ นี่คือใหญ่สุดที่เราเห็นเลยนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ตรงนี้นะครับ สีดำเป็นถอดสายได้ทั้งหมด ขอดูหน่อย โอ้โห นี่ฮะ แน่นอนว่าเป็น พี ซี ไอ อี Gen ห้า เรียบร้อย เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ นะฮะ รองรับถึง สอง พอร์ตเลยนะ ขยับมาที่ด้านล่างครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดจริงนะฮะ คุณหลวนเหมือนกัน เออผมเรียกถูกแหละ เพราะว่าผมถามเขาแล้ว ใช่คุณหลวน <laughs> นี่ฮะ นี่คือโลโก้แบรนด์จะเป็นภาษาจีน แล้วก็ออกแบบให้เป็นโลโก้แบบตัวอักษรนะฮะ จริงๆมันคือ เค แอล แต่เขาบอกว่าเรียกว่าคุณหลวนนะฮะ เป็นแบรนด์ภายใต้ SEGOTEP นะฮะ อย่างที่เราบอกไปแล้วตอนต้น แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแบบถอดสายได้แบบ Full Modular นะครับ แล้วก็มีเป็นแบบ สิบหก pin หนึ่งชุดนะฮะ ตัวนี้ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ชื่อรุ่นคือ เอ็ม ยู แปดห้าศูนย์ จี นะครับ เหมือนกันตัวนี้แต่เป็นสีขาวแค่นั้นเองนะฮะ เรามาหยิบกล่องเขาดูนิดนึง ตัวนี้ถอดสายได้ทั้งหมดนะ นี่โลโก้ นี่เห็นชัดหน่อย นี่คือโลโก้เขา มาตรฐานใหม่ เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ รองรับ พี ซี ไอ อี Gen ห้า นะครับ แปดสิบ plus Gold ด้วย แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Capacitor จากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของบูธ SEGOTEP นะครับ สิ่งที่เราได้เห็นคือชุดน้ำปิดตัวใหม่ พัดลมรุ่นใหม่ ซึ่งยังไม่ทราบสเปคและชื่อ และแบรนด์ภายใต้ SEGOTEP อีกหนึ่งแบรนด์กับคุณหลวน เดี๋ยวรอดูนะครับว่าสินค้าทั้งหมดหลาย ๆ ตัวที่มีที่นี่เนี่ยเดว่าไอภาสันจะเอาตัวไหนมาจำหน่ายบ้างนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ